ผมอยู่ที่ โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ณ จุดนี้ก็คือ ศาลพ่อปู่บัสบี้นะครับผมแวะมานมัสการ ศาลพ่อปู่ก่อนขอพรนะครับขอให้โชคดีขอให้พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้อันดับสูงๆกว่าเขาบ้างเห็นเขาหนาวแล้วก็เกิดอาการอิดกับฉาเล็กๆนะครับก็ ก่อนจะเดินทางไปที่เอมิเรตสเตเดียมวันนี้นะครับนี่มาขอพรพ่อปู่บัสบี้ที่ หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะฮะ ค่ำคืนวันนี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยกโยธาพลากรไปทำศึกหนักเลยนะครับที่เอมิเรตสเตเดียม บ้านของสีหนาทปืนใหญ่ อาร์เซนอลสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ไอ้ปืนโตขึ้นมาอันดับสองของตารางเป็นรองจ่าฝูงตอนนี้เขาตามพวกพี่ๆอยู่ เก้าแต้มเพราะฉะนั้นนะครับ เงื่อนไขเดียวที่เขาจะยังมีลุ้นแชมป์อยู่ในฤดูกาลนี้ก็คือต้อง ยัดเยียดความปราชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้ได้เพียงสถานเดียว ในขณะที่นะโทษโทษโทษ นะ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ อยู่ห่างจาก top four สี่แต้มเท่านั้น คือตามทฤษฎีตามตัวเลขตามหลักคณิตศาสตร์ของคุณครูสำรวยลืมคำแล้วเนี่ยนะ มันมีโอกาสสูงแหละเพราะว่าฤดูกาลยังเหลืออีกยาวไกล แต่ถ้าดูจากคู่ขับเคี่ยวคู่แข่งเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะทั้งไบรตัน ทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ทั้งแอสตันวิลล่าเยอะแยะมากมายนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลโดยไม่เว้นแม้แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองที่ตอนนี้หลุด top four ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น แมนยูนะก็ห่างจาก top four เนี่ยสี่แต้มแต่ไม่จำเป็นต้องรีบ เส้นทางยังเหลือยาวไกล ยังไม่จำเป็นต้องไปเร่งเกมรุกเพื่อที่จะเอาชนะบุกไปเอาชนะปืนใหญ่ ถึงถิ่นเขาเลยไม่ต้องนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมมองว่ารูเบน อโมริมเป็นเกมที่สี่ในการคุมทีมน่าจะมาแบบ play safe นะน่าจะมาแบบ play safe น่าจะวางแผน เพื่อหนึ่งแต้มเนี่ยเป็นหลัก มากกว่านั้นถือว่าเป็นโบนัสนะครับตัวผู้เล่นของแมนยู ก็น่าเสียดายนะครับติดโทษแบนไปสองคนหนึ่งก็คือเจ้าของสมญาคนหั่นเนื้อลิซันโดมาติเนสอีกหนึ่งนะครับก็มิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับที่ผมเรียกเขาสั้นๆว่าไอ้หนูนะคอบบี้เมนูติดโทษแบนดูแล้วน่าจะปรับนะฮะหลังสามเนี่ย เดลิกยืนตรงกลางทางขวาแน่นอนนุสแซมัสราวีทางซ้ายพอไม่มีลิซันโดมาติเนสก็น่าจะเป็นอีเบิมนะครับลุกชอที่ต้องขยับเข้ามาสวมบทบาทเซนเตอร์แบ็กทางด้านซ้ายทางขวาครับวิงแบ็กขวาตอนนี้ไม่มีใครร้อนแรงแล้วจี๊ดจ๊าดมากกว่าไอหมัดนะฮะหรืออามัดเดียโลส่วนทางซ้ายมันก็ไม่มีตัวเลือกอะไรมากก็คงต้องใช้แบ็กจริงๆไปก่อนนะก็ใช้ดาโลไปก่อนนะครับมันอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมันอาจจะดูติดติดขัดขัดแต่ก็อ่ะพอกล้อมแกล้มไปได้นะเรียกเรียกเสียงบ่นเสียงวิจารณ์ไปก่อนไม่เป็นไรตรงกลางไม่มีคอบบี้เมนูนะฮะอูกาเต้น่าจะได้ลงตัวจริงคู่กับพี่เกษมนะฮะคุณเกษมวิโรจน์กาเซมิโร่กับอูกาเต้ยืนตรงกลางหน้าสามตัวเนี่ยตอนนี้คิดหนักนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดแรดฟอร์ดก็ฟอร์มดีนะอาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่ก็ฟอร์มดีนะ <laughs> แล้วก็มีอเลฮันโดกานาโชอีกคนหนึ่งผมมองอย่างนี้นะละว่าบรูโน่ยังไงก็ต้องได้ลงนะบรูโน่เนี่ยยังไงก็ต้องได้ลงมีบรูโน่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วหน้าเป้า อืม นะอาจจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาลัดมุสฮอยลุนลงไปแทนโจชัวเซิร์กซี่น่าจะเหมาะกับเกมนี้มากกว่าเพราะผมมองว่ารูเบน อโมริมวางมาเล่นเกมรับนะเราจะเห็นว่าวันเนี้ย นะเชฟ ระบบ สาม สี่ สาม หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เนี่ยอาจจะเป็นหลังห้าเลยนะเป็นห้า นะฮะห้า สี่ หนึ่งอ่าอาจจะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ปรับจาก สาม สี่ สอง หนึ่ง มาเป็น ห้า สี่ หนึ่ง แล้วก็เล่นเกมรับรอใช้จังหวะสวนกลับเพราะว่า เจ้าถิ่นนะครับอาร์เซนอลเนี่ยตัวผู้เล่นตัวหลักๆเขา กลับมาครบเลย <laughs> นะก็ขาดไปแค่เบนไว้ที่ที่ไปผ่าตัดหัวเข่าแค่คนเดียวนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ใช้ โยเรนทิมเบอร์ยืนทางขวานะครับทางซ้ายเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าเขาใช้ใครนะมีมีหลายตัวนะครับตรงกลางก็น่าจะเป็นอ่าเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นกราเบียลนะฮะกราเบียลมากันเยสแล้วก็วิลเลียมซาลีบานะครับห้องเครื่องเนี่ยมีดีแคลนไลซ์นะครับมีดีแคลนไลซ์มีโอเดกาดเป็นจอมทัพแน่ๆโอเดกาดกลับมาแล้วเนี่ยอาร์เซนอลผลงานดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับสามเกมล่าสุดในทุกรายการเนี่ยอัดคู่แข่งยับเยินยิงกระจายเลยเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปขยี้เวสต์แฮมนะครับยิงได้ถึงห้าประตูอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งจอร์จินโญ่หรือไม่ก็โทมัสปาเตหน้าสามตัวบนนะครับบุกาโยซาก้านะฮะอยู่ทางขวาทางซ้ายก็อาจจะเป็นเลอันโดทรอสซาแล้วก็หน้าเป้าเป็นไคฮาแวสนะครับก็ตัวเขาครบเล่นในบ้านเท่านั้นไม่พอนะครับสถิติ อาร์เซนอลดีกว่าแมนยูนะครับช่วงหลังยัดเยียดความ พ่ายแพ้ให้กับแมนยูหรือชนะแมนยูมาเนี่ยสามเกมติดต่อกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยชนะแบบไปกลับเลยแต่สถิติคู่นี้จะสวิงไปสวิงมานะครับไม่มีผูกขาดนะไม่มีไม่มีการผูกขาดเดี๋ยวแมนยูชนะบ้างเดี๋ยวอาร์เซนอลชนะบ้างสลับไปสลับมาเพราะฉะนั้น นะมันก็ เรื่องของสถิติก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรมากก็ดูแล้ว แมนยูเนี่ย เป็นรองแน่ๆนะครับด้วยฟอร์มการเล่นนะครับด้วยสภาพทีมนะครับด้วยสถานการณ์อาร์เซนอลต้องการชัยชนะเพียงสถานเดียวเท่านั้น ในขณะที่แมนยูผมบอกผมมองว่า บุกไปควักหนึ่งแต้มกลับออกมาก็ไม่เสียหายเพราะฉะนั้น ใครเป็นเด็กผีเกมนี้ อาจจะตุ้มๆต่อมๆหน่อยนะครับหวาดเสียวหน่อยละกันเพราะว่า อาร์เซนอลจะครองบอลบุก นะครับ น่าจะพูดได้ว่าน่าจะครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวในขณะที่แมนยูก็ต้องเล่นเกมรับ อย่างอดทนนะครับปิดพื้นที่ให้แน่นหนาแล้วก็เปลี่ยนจังหวะรับเป็นรุกให้รวดเร็ว แรมแม่นยำ <laughs> นะรวดเร็วแม่นยำไม่พอต้องเด็ดขาดช่วงหลังดูมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นเยอะมีความเฉียบคมมากขึ้นเยอะนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดปนสนุก นะถามผม เดี๋ยวผมบอกไปก็หาว่าออกตัวอีกเอาเป็นว่า ดูแล้วอะแมนยูก็ เหนื่อยรอดยาก อาจจะเป็นความปราชัย นัดแรกในฐานะกุนซือปีศาจแดงของรูเบนอาโมริมก็เป็นได้ นะครับแต่ ถ้ามันนอกเหนือกว่านั้น แม่งโดดทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ คือถ้าถ้าบุกไปยันได้หรือบุกไป ทุบเจ้าถิ่นได้ พวกพี่ๆเขาก็จะมาขอบอกขอบใจบอกโอ๊ยขอบใจนะที่ช่วยให้แชมป์ที่ช่วยให้เป็นแชมป์เร็วขึ้นไม่มีคู่แข่งนะครับแต่ถ้าบุกไปโดนอาร์เซนอลยำโอ้โหก็คงโดนจะเอ่อคงไม่วายถูกเหยียบย่ำซ้ำเติมอีกนะอะว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวขอพรศาลพ่อปู่หน่อยแล้วกันนะพ่อปู่บัสบี้ ช่วยหน่อยนะช่วยให้ แมนยูรอดพ้นจากภยันตรายที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับต่อให้เราจะช่วยให้พวกพี่ๆเขา เป็นแชมป์ง่ายขึ้นก็ไม่เป็นไรตอนนี้ต้องทำเพื่อตัวเองเผื่อ จบฤดูกาลนี้ติด top four ฤดูกาลหน้าจะได้กลับไปเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปกับเขาบ้างครับ <laughs> เออ